สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mini Study นะครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการใหม่ของเราก็คือทัวร์มอเพื่อนนะครับ วันนี้เริ่มจากมออีสเทิร์นเอเชียก่อนเลย โอเคไปดูกัน
อันนี้คืออาคารที่มึงเรียนปะ
ใช่เอ้ยอันนี้อาคารห้องสมุดเฉย
ที่มึงชอบมา
ๆได้มานั่งอ่านหนังสือนั่งอะไร
หลังกินข้าวเสร็จเหรอ
อันนี้อาคารตึกคณะต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า
ตึกไหนขาวเนี่ย
ใช่
ตึกเหลืองอะ
อันนั้นตึกเรียนรวมตึกขาวเนี่ยตึกใหญ่ๆอ่ะ
ตึกใหญ่นะตึกเรียนรวม
ใช่
อาคารเฉลิมพระเกียรติเนี่ยนะ
ไม่อันนี้ตึกคณะ
อ๋อนี่ตึกคณะไอ้คือตึกใหญ่นี่คือตึกเรียนรวม
ใช่ ตึกเรียนรวม
มึงเข้ามาทำไมนี่อ่ะ
ก็เดี๋ยวขึ้นไปดูนี่ตึกนี้ไม่มีอะไรเท่าไหร่
สวัสดีครับ ยินดีทุกคนเข้าสู่ช่อง Mini Study นะครับ วันนี้เราจะมาพาทัวร์มออีสเทิร์นเอเชียกันมอเพื่อนผมเอง เพื่อนเรียนอะไรอยู่ที่นี่เภสัช อันนี้คืออาคารเรียนรวมนะทุกคน เราจะไปไหนเนี่ยเข้าลิฟต์
ไปดูข้างหลัง
นี่ลิฟต์จะไปดูห้องแลบ แถมแถมแถม ลิฟต์ค้างนะฮะเลย ลงชั้นเดียวกรุณาใช้กระได
บันได
บนได แถมแถมแถมกิมโบหมดขึ้นก็ยังไม่รื้อเลยต้องกลับห้องก่อน กูมีนี่จะให้มึงด้วย
อะไรวะ
กูว่ามึงน่าจะชอบ
ชั้นหนังสือ
ใช่เพราะกูสั่งมากูว่ากูสั่งมาอันเดียวมันออกมาสองอันเฉยงงมากเหมือนกันเด้เลยนะสองอัน
แถมเปล่า
เป็นไปได้ อยู่ในลิฟต์นะทุกคน ชั้นอะไร
เพราะว่าเราไปชั้นนี้
ชั้น6เลยให้ดูวิว
เดี๋ยวเข้าไปไหน
อันนี้คือ ที่ไหนวะเนี่ย
ฝั่งนี้มองไปมันคลอง6คลอง7ไปเรื่อยๆนี่ห้องวิศวะ
อันนี้คือห้องอะไรนะวิศวะ
ห้องของวิศวะ ห้องแลบอยู่ตรงนี้
อันนี้คืออาคารเรียนรวมใช่ปะ
ใช่แต่ว่าชั้นบนนี้จะเป็นแบบห้องแลบจะขึ้นเลยดูห้องแลบ
ไหนห้องแลบมึง เหมือนอาสัมเลย
มองล่าง
โอ้ยแค่นี้ อันนู้นคือไม่มีที่กั้นไง
นี่ห้อง วิศวะ
คณะวิศวกรรมศาสตร์ ตึมตึมตึม
เพื่อใครอยากจะมาเรียนที่นี่นะทุกคน
อันนี้ห้องแลบอันนี้แลบเด็ก
เราถ่ายมาถ่ายอย่างงี้ไม่ต้องขออนุญาตก็ได้ใช่ไหม
ไม่ต้องหรอก ไม่มีคนอันนี้แลบเตรียมยาห้องแลบเตรียมยา
มึงเรียนห้องนี้ปะ
ใช่ ทำยาทำอะไรก็คือของห้องนี้เนี่ยอุปกรณ์การสอบอะที่กูวางอยู่นะ
ไหนไอเนี่ย
นู้นมองเข้าไปซูมเข้าไปดิลึกๆเห็นปะ มันจะพวกบิ๊กเกอร์พวกอะไรพวกนั้นอะ มันคือเป็นการสอบเตรียมยาคือแบบว่าให้ตำรับมาเลยแล้วก็แบบผสมเอาเอง นี่
มึงทำยาอะไรเป็นบ้าง
ชื่ออะไร ลองดู
อันนี้คือห้องแลบใช่ไหม
ใช่แลบเกี่ยวกับพวกทำยาทำอะไร
มันก็กว้างห้องแลบ มีแอร์ได้ใช่ไหม
มีแต่ว่ามีพัดลมระบายอากาศนะ
แล้ว อ๋อมีแอร์แต่มี แล้วอาร์ตเขาเอามาจากไหนว่าห้องแลบไม่มีแอร์ ปัจจุบันแลบอาจจะมีแอร์ป่ะวะ
อันนี้ห้องแลบเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต
ก็คือแลบชีวะ
ใช่แลบเชื้อโรคแลบแบบสารเคมีในตัวสัตว์อะไรเงี้ย
แล้วกูเข้ามาอยู่ในนี้กูจะไม่ติดเชื้อโรคป่ะวะ
ไม่ติดถ้าทำตามแบบขั้นตอน นี่
แลบ laboratory
หลักๆก็เนี่ยห้ามอาหารเข้าหลักๆเลย
หมดแล้วตึกอันนู้นตึกอะไรไปลงไปตึกหน้าเหอะ
ไอ้ตึกนั้นไม่เคยเข้า
มีห้องละหมาดด้วย
มีห้องละหมาด
มีห้องละหมาดด้วยทุกคนเผื่อใครเป็นอิสลาม
สัก20%ไปตีคร่าวๆเป็นแบบนักศึกษาอิสลาม
เยอะมากเลยนะ
เยอะ
ทำไมถึงเยอะขนาดนั้นวะ โอ้
ด้วยความแบบมันใกล้ไอ้นี่ไง
มึงเคยเดินเล่นตึกชั้นล่างบ้างไหมเนี่ย
ก็มีบ้างนะ
คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ นี่มีก็
ไปดูดาดฟ้า
ไม่ไปไม่ไป
ดีแดงนะสวยดี
ครับป่ะ
อันนี้ห้องสอบเวลาแบบครูเข้ามาสอบเข้ามา
สอบเลคเชอร์เหรอ
ใช่
สอบเนี่ยฮะ โอ้โหนี่คือวิวดาดฟ้าแบบ exclusive อาคารนั้นคืออะไร
น่าจะเป็นของพยาบาลเรียน
น่าจะ
อาคารตรงนี้เป็นอาคารของเภสัชทั้งหมดเลยที่ยาวๆตรงเนี้ย เดี๋ยวพาไปเดินดู
เนี่ยเหรอ
ใช่ยาวๆเนี่ย
ทำไมวะมันคือห้องอะไร
มันเป็นห้องแลบแบบที่เป็นเกี่ยวกับเตรียมยาแบบว่าสูงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอะตอกเม็ดยาทำเม็ดยาอะไรเงี้ยอุปกรณ์
อันนู้นนะริมสุดนู้นซ้ายสุด
อันนู้นโรงยิม
โรงยิม
ใช่ถัดมานั้นโรงอาหาร
อันไหนเนี่ยเหรอ
อันนี้ก็โรงอาหารเหมือนกันแต่มีเซเว่นตรงนี้
มีในนี้มีเซเว่นแต่ตอนนี้ปิดอยู่
มี ปิดอยู่เพราะไม่มีนักศึกษามา
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ไหน
ใกล้สุดเนี่ย
ก็พวกแบบมีที่นั่งกินข้าวอันนี้นาฬิกาแต่มันไม่เติมถ่านนานแล้ว
คิตตี้เส้น ไอ้นี่อันนี้คือโรงอาหารใช่ไหมไอ้อาคารที่คิตตี้เส้นสองอันเนี่ย
มีแค่เก้าอี้นั่งกับเซเว่นเฉยๆแต่ถ้าโรงอาหารจริงๆอยู่ตรงนู้น
ตรงไหน
นู่นศูนย์อาหารนะปะ
อ๋อศูนย์อาหารอยู่นู่นนู่นนะทุกคนนู่น น่าจะนู่น
มีป้ายศูนย์อาหาร
โอเคน่าจะ ดูวิวรอบๆตอนนี้ร้อนละ โอเคครับทุกคนต่อจากนี้ก็จะเป็นการที่เพื่อนเราพาเราขับมอเตอร์ไซค์วน รอบ Eastern Asia นะครับว่าเอ้ยข้างในมันมีอะไร ไว้เจอน้องด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดถูกใจกดแชร์ให้เราด้วยนะถ้า อยากให้เราไปที่ไหนแล้วเรามีเพื่อนอยู่มอนะเราก็จะไปนะทุกคน ก็รอติดตามกันว่า EP หน้าเราจะไปที่ไหนแต่แบบแอบบอกไว้นิดนึงว่าเราอยู่ธรรมศาสตร์เรายังไม่ได้ไปทัวร์ธรรมศาสตร์ตัวเองเลยนะมันโคตรใหญ่อย่างท้ออยู่เลยเดี๋ยวว่างๆเราจะมาทำคลิปให้ดูครับขอบคุณที่ดูกันมาถึงตอนนี้ ฝากกดไลค์กดถูกใจกด Subscribe ให้ด้วยสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วให้ทุกคนดู insert ไปยาวๆครับบ๊ายบาย